ตกลงพรุ่งนี้ปิดหมดนะครับ เพิ่งได้ข่าวมาว่าสนามกอล์ฟก็ปิด ไม่เป็นไรนะ ดีละอะไรที่ทำให้มันคืบหน้าได้เอาหมดอะนะ คนที่ดีใจมากคือภรรยาผมปุ้ย บอกพี่ทอมจะได้เลิกเล่นกอล์ฟสักที ก่อนนอนคืนนี้อยากพูดอย่างเดียวครับ ที่รัฐบาลหรือมีคนของรัฐบาล ไปสน ไปพยายามที่จะเตือนหรือไปฟ้องดารา ที่เขา call out กัน ผมขอพูดอีกทางหนึ่งนะครับ ชื่นชมครับ ถึงเวลาแล้วถูกต้อง อินฟลูเอนเซอร์ ดารา คนที่มีแฟนคลับเป็นล้านๆเนี่ย ไม่อยากให้รัฐบาลเข้าใจผิดนะครับ ถึงเขาจะเป็นดาราเนี่ย ไม่ได้หมายความเขาไม่มีสิทธินะ ที่จะแสดงความคิดเห็นนะ แล้วรัฐบาลลองคิดดูสิครับ ส่วนมากเนี่ย ดาราเนี่ย เขาจะไม่ออกมาพูดอะไรเลยนะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยการทำมาหากินของเขา แปลว่าการทำมาหากินของเขาเนี่ยต้องแย่แค่ไหน จนเขาอดทนกันไม่ได้แล้วอะจากคนที่ต้องป้องกัน image ตัวเอง จากคนที่ต้องเป็นห่วงเป็นใยว่า เดี๋ยวจะโดนแอนตี้ โดนบอยคอต โดนอย่างนี้หรือเปล่า ตอนนี้ดาราระดับชาตินะครับ หลายๆคน เขาก็ไม่ไหวเหมือนกันแล้ว ดีน้องๆ ถูกต้องในประเทศที่มันเจริญเนี่ย คนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือคนที่เป็นดาราเนี่ย ควรจะชี้ความจริงให้กับประชาชนเห็น งั้นอย่าหยุด อย่ากลัว ไม่มีใครมาปิดปากน้องได้นะครับ ความจริงมันคือความจริงอ่ะ ผมต้องบอกว่าผมก็ไม่อยากโทษอะไรแล้วนะ ผมว่าสิ่งที่ประชาชนขอเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำได้อ่ะ ถ้าอยากจะทำนะ ประชาชนขออะไรมั่งอ่ะ ดาราขออะไรมั่งอ่ะ ให้เราได้มีวัคซีน ให้แฟร์นะ ผมขนาดไประดับหนึ่งแล้วนะ ผมไม่ได้บอกว่าต้องมีไฟเซอร์ เมอร์โดนา อาร์ เอ็น เอ็ม เอ อะไรหรอกนะ ผมเพียงบอกให้มีวัคซีนนะเพราะวันนี้คนไทยนะครับ รัฐบาลไม่เหมือนประเทศอื่นเลยนะ ให้มี SINOVAC ฉีดเนี่ยเขาก็ยินดีฉีด เพราะคนไทยเราฉลาดพอที่รู้ว่าฉีด SINOVAC เนี่ย เดี๋ยวรอฉีดใหม่ได้ แต่ basic ก่อนครับ แน่นอนทุกคนอยากได้วัคซีนที่ดี แต่เอา basic ก่อน ขอวัคซีนอะไรก็ได้เนี่ย รัฐบาลทำแค่นี้ทำได้ไหม ไม่ต้องไปเป็นห่วงว่าดาราจะ call out คนนู้นจะอะไรทำเพียงแค่นี้ได้เนี่ย ก็ไม่มีใครบ่นแล้ว สองแน่นอนหลังจากได้ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย ก็ไป step สองคือเขาพยายามหาวัคซีนที่ดีเข้ามา ก็ดีที่เมื่อวานใช่ไหมกระทรวงสาธารณสุขคุณอนุทิน ได้เซ็นสัญญาซื้อไฟเซอร์อีกยี่สิบล้านโดสก็ให้มันมาก็ดีขออีก ขออีก หรือวันนี้ก็มีหมอนะในกระทรวงสาธารณสุขที่เป็นคนดูแลเรื่องนี้มาปีครึ่งแล้วออกมาบอกว่า เราจะพยายามเข้าร่วมกิจกรรมโควัคแล้ว ก็โอเคก็เข้าไปสิอย่าไปมองความผิดพลาดของอดีตต้องมองการที่จะไม่ผิดพลาดอีกต่อไป ต้องมองการที่จะไม่มีศพบนถนน ต้องไม่มองว่าพรุ่งนี้ผมต้องบริจาคถุงเก็บศพเนี่ยจากใจบุญของหลายๆคนที่บอกอยากร่วม ทำบุญกับผมเนี่ย พรุ่งนี้มูลนิธิ นะครับ ร่วมกตัญญูก็จะมาเอา คือรัฐบาลอย่าเป็นห่วงหน้าตาของตัวเองมากแก้ไขปัญหามันง่ายมากหนึ่ง ถ้าจะฉีดSINOVACจริง มันมีคนที่ไม่อยากฉีดไม่เป็นไรแต่มันมีคนมากกว่านั้นที่ยินดีฉีดก็ฉีดให้เขา สองสำหรับคนที่เขายังบอกอยากได้ยาดีก็ไปสั่งมาสิ ทำไมอยู่ดีๆไฟเซอร์ยี่สิบล้านมันโผล่มาได้ล่ะ อันที่สามก็คืออะไรคนไทยเป็นคนที่ Amazing นะผมขอชมคนไทยทุกคน เป็นประเทศเดียวในโลกนี้ ที่เสียภาษีแล้วนะแต่ยังยินดีจริงควักกระเป๋าของตัวเอง เพื่อจะฉีดยากับเอกชน รัฐบาลทำไมไม่มองเห็นโอกาสอันนี้ครับ ว่าประชาชนเขายอมขนาดนี้แล้วก็ปล่อยให้เอกชนเขานำยาเข้ามาสิ ไม่ต้องผ่านองค์การที่สามอ่ะองค์กรที่สามอย่างกับองค์การเภสัชหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาช่วยคุณแล้วอ่ะเขาบอกว่าเขาเสียภาษีแล้วแต่เขายินดีควักให้เองเนี่ยทำไมรัฐบาลมองแค่นี้ไม่ออกว่าประชาชนก็ได้ของขวัญรัฐบาลนะ แต่แทนที่นึกว่าเป็นของขวัญรัฐบาลกลับมาด่าประชาชน ผมบอกแล้วไงต้องหยุดโทษประชาชน จนขนาดนี้มานั่งโทษดารานะมานั่งโทษอินฟลูเอนเซอร์จริงแล้วผมเนี่ยผิดหวังอย่างหนึ่งนะ แปลว่าผมเนี่ยไม่ดังจริงเลย จริงๆเพิ่งรู้เนี่ยเพราะผมไม่ได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์เลย เพราะผมไม่ได้อยู่ในหนึ่งในยี่สิบรายชื่อ หรือไม่ได้เป็นคนที่รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลมาเตือน แล้วการเตือนเนี่ย มันจริงๆแล้วมันคือยิ่งยุ คิดว่าเขาจะฟังการเตือนเหรอ คือบางทีเนี่ยนะครับการสื่อสารให้กับประชาชนเนี่ย ไม่พูดอะไรเลยเนี่ย ดีกว่า ดีกว่าเชื่อผมสิ แต่เมื่อคุณพูดออกมาแล้วเนี่ยก็พูดด้วย จรรยาบรรณพูดด้วยจิตไม่ใช่บอกว่าห้ามด่ารัฐบาลคุณจะห้ามคนที่จ่ายเงินภาษีให้คุณไม่ด่าคุณได้ยังไงถ้าเขามีความรู้สึกว่ามันทำงานไม่ดีอ่ะ แล้วสิ่งที่ประชาชนด่าอยู่เนี่ยคุณแก้ไขได้แต่ก็ไม่แก้ หนึ่ง ให้คนได้ฉีดวัคซีนจะเป็น SINOVAC ซีโนฟาร์มให้ได้ฉีดไม่ใช่ว่าอย่างวันเนี้ย ผมมีน้องคนหนึ่งสุภาพสตรี จองยามา เกือบเดือนหนึ่งแล้วโทรมาร้องไห้กับผม พี่ทอมครับ หนูโดนเลื่อนนัด หนูไม่รู้จะทำยังไง รัฐบาลเข้าใจไหมครับเวลาประชาชนเขามีความหวังว่าจะฉีดวัคซีนเนี่ย แล้วเขาโดนเลื่อนนัดเนี่ย มันไม่ได้ความผิดพลาดของเขาโทษน้องคนนี้ได้ไหม ที่เขาจะมีความรู้สึกไม่ดีที่เขาจะอึดอัดที่เขาจะด่า เพราะรัฐบาลเลื่อนการฉีดวัคซีนของเขา สองถ้าคุณ เห็น ไฟนะครับใต้ จุดสุดอุโมงค์แล้วในการที่วันนี้ชัดเจนคุณสั่งไฟเซอร์วันที่สิบล้านสั่งมาอีกเลย อย่าไปซื้อเรือดำน้ำ อย่าไปซื้ออาวุธ อย่าไปนู่นอย่าไปนี่ ผมอยากฝากทุกคนที่มีอำนาจนะครับคุณพ่อผมเนี่ยสอนผมไว้อย่างหนึ่ง สวรรค์ไม่มีแบงค์ นรกก็ยิ่งไม่มีแบงค์ใหญ่เลย จะเอากันสักแค่ไหนอำนาจมันมีได้เนี่ย ไม่ใช่เพราะคุณมีตำแหน่งหรือมีปืนหรือมีลูกกระสุนหรือมีน้ำฉีดประชาชนนะมันมีได้เพราะความศรัทธาดาราเขา call out เนี่ยเพราะเขาหมดความศรัทธา อันที่สามรัฐบาลต้องทำอะไร ที่สำคัญที่สุดเลย ช่วยกรุณาบอกทุกคนหยุดโทษประชาชนได้แล้ว ตกลงเราต้องรับทั้งบนทั้งล่างเลยเหรอ สิ่งที่เราต้องการจากรัฐบาลก็ไม่ได้ แต่พอไม่ได้ขึ้นมาแม่งกลายเป็นความผิดของพวกเรา กลายเป็นความผิดของดาราที่วันนี้เขาไม่ได้ทำมาหากินกันมาเป็นปีแล้ว coordination นี่อะไรนะปุ้ย
ร่วมมือ
ไม่ใช่ร่วมมือสิระหว่างกระทรวงกันเองอะ บริหาร คือผมเห็นปัญหาครับท่านนายกผมอยากฝากท่านนายกนะ วันนี้การ coordination เนี่ยการร่วมมือระหว่างกระทรวงสาธารณสุขสปคใช่ไหมปุ้ย
สบค
ขอบอกอะไรนะ
สบค
สบค กระทรวงมหาดไทย กระทรวงต่างประเทศ กระทรวงดิจิทัล ผมอยากถามคำถามนะครับ ตกลงทำงานเป็นทีมเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย เพราะคนหนึ่งก็แถลงข่าวอีกคนหนึ่งก็แถลงข่าวอยู่ดีๆก็มีอะไรนะใครเนี่ยออกไปทะเลาะกับดาราเพื่ออะไรมันเสิร์ฟท่านนายกยังไงมันยิ่งสร้างความปวดหัวแก่ท่านนายกนะ ในการที่กลุ่มของท่านเองเนี่ย ในวงกลมอันเดียวกันเนี่ยยังคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยท่านต้องหาคนครับ ที่ เป็นตัวกลางที่บริหารสื่อสารที่ออกมาจากท่านให้ได้ งั้นตายกันหมดครับ เพราะเดี๋ยวนี้นะ ข่าวที่ออกมาแต่ละอย่างเนี่ยมึนหมด วันนี้ก็เพิ่งมีนโยบายออกมาใหม่ปิดนู่นปิดนี่อีกแล้ว เฮ้ย ปิดความเหลวไหลสิครับ ของการบริหารและทุกอย่างมันจะดี ผมพูดตลอด ผมพูดตลอดแล้วผมขอพูดอีกทีหนึ่ง ขับไล่คุณประยุทธ์จันทร์โอชาตอนนี้ผมไม่คิดว่ามันแก้ปัญหา โควิดมันกำลัง แรงอยู่ สิ่งที่เราควรจะขับไล่คืออะไรคือ mindset ของท่านประยุทธ์และทำไมผมไม่เข้าใจมันเปลี่ยนไม่ได้ท่านมองไม่เห็นเหรอครับ ว่าการบริหารหรือคนรอบข้างท่านเนี่ยที่เขาแนะนำท่านเป็นหมอเป็นนู่นเป็นเนี่ย เป็นผู้ใหญ่เนี่ย แนะนำผิดหมดเลย It isn't working ตอนนี้ก็ต้องเป็นห่วงเรื่องชายแดน นะพม่ากำลังจะแตก คนพม่ากี่ล้านคนอาจจะทะลักเข้ามาเมืองไทย มีใครพูดให้ท่านฟังบ้างไหมว่านี่อันตรายกับประชาชน นี่คือปัญหาที่แท้จริง ดาราไม่ใช่ปัญหาที่แท้จริง จริงๆแล้วเราควรจะชมนะ ผู้ใหญ่ในประเทศเนี้ยก่อนที่จะด่าดาราพวกนี้นะควรจะชมว่า finally แม่ finally คนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่อธิบายให้คนฟังได้ว่า ประเทศไทยกำลังแย่ยังไงเนี่ยเขา finally กล้าออกมาพูดแต่คำกล้าเนี่ยผมยืนยันเลยครับผมเชื่อ ว่ามันไม่ได้มาจากอยู่ดีๆเขาอยากตื่นเช้าขึ้นมาเขาอยากกล้าหรอก มันมาจากการที่เขาก็หมดกันแล้วอะ และดาราคนนี้ไม่ใช่ดาราชื่อไม่ดังนะ ชื่อไม่ดังดังหมด ถ้าดาราระดับนี้ไม่มีกินแล้วเนี่ยคนระดับล่างจะขนาดไหนครับ งั้นผมสนับสนุน พูดครับ อย่าพูดหยาบคายอย่าพูดกระแทกอะไรกระแทกกระดันอะไรอะไรพูด
กระแทกกระทั้น
ฮะ
กระแทกกระทั้น
กระแทกกระพันเหรอ
กระแทกกระทั้น
กระแทกกระทัน อย่า fake news ฟัง fact ถ้าคุณพูดความจริงถ้าคุณพูดจากความรู้สึกของตัวเองจริง แล้วคุณพูดด้วยพยายามวิธีแก้ไขปัญหา พูดเลยครับ พูดเลยครับ ผมชื่นชม ทุกคนที่ออกมาพูด หลายคนก็บอกพูดไปทำไมมันก็สีเสียสีซอให้ควายฟังไงปุ้ย สีไปอะครับ สีไปครับโซเชียลมีเดียนี่แหละเป็นสิ่งที่ทำให้รัฐบาลเนี้ย แก้ไขปัญหา ได้เร็วที่สุดได้ทุกที ศพอยู่บนถนนแล้วนะครับประเทศไทย ถ้าคุณยังไม่กล้าออกมาพูดอีกเนี่ยนะ จะต้องมีกี่ศพครับที่อยู่บนถนน อย่าเป็นห่วง ว่าอะไรจะเกิดขึ้น กับธุรกิจคุณกับอะไรคุณต้องเป็นห่วงว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยอะไรจะเกิดขึ้นกับพ่อคุณแม่คุณลูกคุณหลานคุณ มันต้องหยุดนะครับมันต้องยุติ ตรงที่ท่านนายกเนี่ยต้องเข้าใจ ประชาชนวันนี้มัน ตื่นเต้นนะแบบเว้ย
เอออะไรอะ
ฮะ
จะพูดว่าอะไร
กับแน่นอกแล้ว
ก็นั่นออกนั่นออก
มัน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 ไม่ไหวแล้วครับมันไม่ไหวแล้วอะนะ แต่ผมพูดตลอดเวลา ว่าท่านนายก ควรจะเปลี่ยนทีม แต่ถ้าท่านยังคิดอันนี้ไม่ออกเลยนะครับ ท่านอาจจะพิจารณาตัวเอง แต่ผมเชื่อว่าท่านไม่ทำสิ่งนั้นนะคนทำอะไรคนทำไมท่านคุณทอมไม่ไล่ท่านนายกออกเพราะผมรู้นิสัยทหารดี เขาจะสู้จนตาย แต่ผมก็หวังว่านิสัยทหารนี่คืออะไรถ้ารู้ว่ารบอยู่แล้วแพ้เนี่ย เขาก็ควรจะเปลี่ยนกลยุทธ์ เขาก็ควรจะเปลี่ยนแม่ทัพ เขาก็ควรจะเปลี่ยนอาวุธ แต่ถ้าท่านนายกเนี่ยหนึ่งสู้จนกว่า ตัวเองตาย ระวังนะครับเดี๋ยวคนไทยจะตายก่อนท่านเป็นเยอะ ผมไม่มีเจตนาเลวเลย ผมไม่อยากเห็นลูปเดิมกลับมา ที่นายกของประเทศชาติเราเนี่ย ไม่มีประเทศอยู่ แต่วันนี้จำไว้เลยนะครับ คนที่ไม่กล้าออกมาพูดไม่กล้าออกมา Call out ไม่กล้าออกมาด่าเขาออกมาแล้ว มันขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วครับ เพราะอะไรเพราะทุกคนมีตาสองตา เพราะทุกคนมีหูสองหู เขาเห็นกับตาเขาฟังกับหู ว่าวันนี้มีคนตายบนถนนแล้วใช่ไม่ได้ครับ งั้นดาราครับทำเลย นะทำเลยจริงๆแล้วผมอยากให้มาร่วมกลุ่มกันนะ ถ้าลุงนะพี่เรียกว่าลุงดีกว่านะ เป็นแกนนำให้ได้เป็น part หนึ่งที่จะดึงคนพวกนี้มาแสดงความคิดเห็นเพื่อจะแก้ไขปัญหานะ มากันเลยดีกว่า ยินดียินดีมากๆมันไม่จำเป็นต้องมีคนล้านคนแก้ไขปัญหา แต่มันจำเป็นต้องมีคนที่จริงใจ แล้วก็มี ฐานเสียงพอที่จะพูด ให้ประชาชนเข้าใจ ว่าอยู่กันอย่างนี้แย่หมดแล้วงั้นภูมิใจดีใจใครที่ขู่ดารานะคุณคิดผิดมากเลย ใครที่อยากปิดปากคนที่ออกมาพูดนะคุณคิดผิดมากเลย นะครับวันนี้โรงพยาบาลเนี่ย เตียงสำหรับโควิดก็ไม่พอแล้วนะเชื่อผมเถอะ อีกไม่กี่วันหรือกี่อาทิตย์เนี่ยถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่นะ อย่าไปคิดว่าคุกก็จะมีพอเลยครับที่จะจับทุกคนได้ สิ่งสุดท้ายผมอยากพูดนะครับผมไม่สบายใจอีกเรื่องนะขอปล่อยอารมณ์หน่อยนะ มีหมอคนหนึ่งผมขี้เกียจเอ่ยชื่อเขานะ ที่บอกว่าเขาจะ ไม่ดูแลคนที่ติดโควิดจากการไปม็อบเนี่ย นี่ไม่ใช่หมอครับ ผมไม่เข้าใจว่าเขาไปเรียนจบมหาวิทยาลัยหมอที่ไหน หน้าที่ของหมอคือ ช่วยทุกคน หมอบนสถานรบเนี่ยสนามรบเนี่ย เห็นศัตรูนอนตายอยู่เนี่ยยังต้องเข้าไปช่วยนะ จิตใจอะครับสำหรับคนพวกนี้นะที่อยากป้องกันรัฐบาล เป็นสิทธิ์ของคุณ แต่วิธีที่ป้องกันรัฐบาลที่สุดเนี่ยคือชี้ให้เขาเห็น ว่าเขากำลังทำอะไรผิดอยู่ ถึงเวลาแล้วครับ ที่นอกจากดาราจะ call out นอกจากนักธุรกิจจะ call out ที่แล้วมันขาดอีกกลุ่มเดียวนะ คือนักธุรกิจใหญ่ กล้ากันหน่อยสิครับ เดี๋ยวตายกันหมดจริงๆพม่าเจ๊งเมื่อไหร่เนี่ย พม่าเจ๊งเมื่อไหร่เนี่ยผมกำลังจะผมเนี่ยส่วนมากเตือนมาหมดแล้วนะถ้าจำ Facebook ผมได้นะผมเคยเตือนเรื่องให้เอกชนนำวัคซีนเข้ามานะผมเคยเตือนเรื่องให้ รีบสั่งไฟเซอร์เข้ามา ผมเคยเตือนเรื่องให้กักตัวที่บ้านได้ นะครับจำได้ไหมผมพูดเลยนะว่าควรใช้คนกักตัวที่บ้านเพื่ออะไรเพื่อ คนที่เขาต้องการเตียงจริงเขาจะได้มีนะ ผมเคยเตือนแล้วเรื่องหมอโอภาส นะว่าคนคนนี้ นะ ไม่มีคุณวุฒิดีพอที่จะแก้ปัญหาในสถานการณ์อย่างนี้ แล้วเป็นไงครับ วันนี้คนในพรรคของรัฐบาลเนี่ยยังออกมาบอกเลยว่าอยากให้หมอโอภาสออก ผมเตือนผมเตือนผมเตือนงั้นผมขอเตือนคนไทยอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ดูแลชายแดนเราอย่างดีแล้วประเทศพม่ามีปัญหามากกว่านี้ ขอให้เข้าใจผมนะครับผมไม่ได้แอนตี้คนพม่านะแต่ผมโปรคนไทย รัฐบาลช่วยอธิบายเราชัดเจนหน่อยได้ไหมครับว่าจะป้องกันชายแดนเรายังไง จากโรคโควิดที่อาจจะเข้ามาบุกเราได้ อย่าเกลียดคนพม่าอย่าไม่ชอบคนพม่ามันไม่ได้เป็นปัญหาของเขามันเป็นปัญหาของรัฐบาลเรา ที่ต้องแก้ไขปัญหา Good night ผมไม่บอกให้ทุกคนฝันดีแล้วนะเพราะตอนนี้ทุกคนคงอยู่ในสถานการณ์ฝันร้าย แต่ผมก็พูดได้คำเดียว ผมหวังว่าฝนมันจะหายตกนะ สักวันหนึ่ง แต่ตอนนี้ มันเปียกทั้งประเทศแล้วครับ แล้วคนที่เรามีความหวังที่จะเป็นร่มให้เราเนี่ย คือผู้บริหารประเทศชาติเนี่ย เขาเอาร่มอันเนี้ย ไปป้องกันแต่ตัวเองแต่ปล่อยให้พวกเราเนี่ย เปียกแล้วเน่ากันหมด ยังรับได้อีก ก็รับกันไป ขอชมดารานะครับหลายๆคนที่แล้วผมอยากเอ่ยชื่อนะ แต่ก็ไม่ไม่ไม่จำเป็นหรอกคงรู้กันนะครับว่าใครมั่ง น้องๆทำถูกน้องๆเก่ง ดีมาก กูดไนท์ครับ